ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ข้อใดกล่าวผิดจากความจริง กอไก่ สารสองชนิดที่เข้าทำปฏิกิริยาเคมีกัน เรียกว่าสารตั้งต้น ขอไข่ การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน คอควาย กระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน งองู การเกิดไฟต้องมีเชื้อเพลิง ออกซิเจน และตัวจุดประกาย หรืออุณหภูมิถึงจุดติดไฟ โอเคครับ มาดูกันว่าข้อไหนผิดจากความจริงครับ ดูกันที่ข้อกอไก่นะครับ สารสองชนิดที่เข้าทำปฏิกิริยาเคมีกัน เรียกว่าสารตั้งต้น ข้อนี้ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าสมมติเรามีสาร A ทำปฏิกิริยากับสาร B อ่าขอโทษครับ B นะ B ได้สาร C อย่างนี้ ทั้ง A แล้วก็ B เนี่ยเรียกว่าสารตั้งต้นครับ อันนี้เรียกตัว C เรียกว่าผลิตภัณฑ์ ก็คงอาจจะรู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ในบางปฏิกิริยาอาจจะมีเขาเรียกว่าตัวเร่งตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยนะครับ ก็จะเป็น catalyst ก็ก็คือตัวเร่งนั่นเองตัวเร่งอันนี้ผมให้เป็น D โอเค <coughs> ขอไข่ครับ อ่ะกอไก่ก็ถูกนะครับขอไข่กอไก่ถูกต้องขอไข่ การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ข้อนี้ก็ถูกต้องครับ เพราะอะไร เพราะการเกิดปฏิกิริยาเคมี คือการที่มีสารสองชนิดทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดสารใหม่ขึ้น ก็ยกตัวอย่างเช่นข้อกอไก่นั่นเองก็คือ A สาร A บวกสาร B ได้สาร C มันเกิดสารใหม่ขึ้น แล้วการที่ไอ้สองตัวนี้จะทำอะไรกัน แล้วเกิดสารใหม่เนี่ยมันแปลว่าอะไร ถ้าเกิดว่าเกิดสารใหม่มันเหมือนกับการที่เรารวมสารสองตัวนี้ หรือว่าอาจจะเป็นการทำปฏิกิริยาแล้วอาอาจจะมีบางส่วนที่หายไปแล้วเกิดเป็นอีกสารหนึ่งเป็นสาร F อะไรหรืออะไรก็ว่าไป จะต้องมีการดูดความร้อนหรือคายความร้อน การดูดความร้อนดูดเข้าไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะสลายสลายโครงสร้างบางส่วนของสารบางตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การคายความร้อนก็เพื่อที่จะสร้างสร้างสารบางตัว <coughs> เพราะฉะนั้นการเกิดปฏิกิริยาเคมีต้องมีการดูด หรือคายความร้อน เพราะฉะนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานอย่างแน่นอน คอควายครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน ข้อนี้ถ้าเกิด เจอแล้วอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันคายจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเราจะเรียกว่ามันคือการ สร้างแป้งหรือสร้างอาหาร อาจจะเป็นการคายความร้อนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราคงยังไม่ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ข้ององูกันก่อน งองูครับ ถ้าเราเจอโจทย์นี้ก็ให้พิจารณาให้ครบทุกทุกข้อก่อนนะครับ การเกิดไฟต้องมีเชื้อเพลิง ออกซิเจน และตัวจุดประกาย หรืออุณหภูมิถึงจุดติดไฟ ก็ถูกต้องเลยนะครับ พิจารณาจากหลักความจริง สมมุติ เราอยากจะจุดไฟใช่ไหมครับ ต้องการที่จะจุดไฟ เราต้องมีอะไรบ้าง ก็ต้องมีเชื้อเพลิง ก็อาจจะเป็น น้ำมันอย่างเงี้ยครับ น้ำมันนี่คือเชื้อเพลิงใช่ไหม น้ำมัน นี่ก็ได้ นี่เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง ต้องมีอะไรอีกครับ ต้องมี สมมุติว่ามีเป็น ไฟนะครับ ไฟต้องมีไฟถูกไหมครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดไฟ ไฟก็คืออะไร ไฟก็คือตัวจุดประกาย หรือว่าอุณหภูมิถึงจุดติดไฟ ก็คือมันก็คืออุณหภูมิที่สูงมากๆนั่นเอง แล้วเราต้องมีอะไรอีก ต้องมีออกซิเจนครับ เพราะอะไร ถ้าเกิดเราไม่มีออกซิเจนอะไฟก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้เลยครับ เพราะมันคือตัวช่วย ให้เกิด การ ติดไฟ เพราะฉะนั้นข้ององูก็ถูกต้องครับ คิดตามหลักง่ายๆ ก็เหมือนเรา จุดไฟบน กองน้ำมันอย่างนี้ แล้วก็มีอากาศ อากาศเราก็มีออกซิเจนครับ มันก็ช่วยให้ เกิด เกิดไฟได้ครับ เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่า ข้อกอไก่เนี่ยถูก ข้อขอไข่ก็ถูก งองูก็ถูก เพราะฉะนั้นคอควายน่าจะผิด ชัวร์ๆครับ เพราะเขาถามว่าข้อที่กล่าวผิดจากความจริง แล้วมันผิดอะไร เพราะอะไร เราก็มาลองคิดกันง่ายๆครับ กระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน มันไม่ถูกครับ เพราะว่า การที่เราจะสังเคราะห์แสงเนี่ย พืช เดี๋ยวก่อน การสังเคราะห์ แสง พืช จะต้อง ดูด ความร้อนครับ จาก แสงอาทิตย์เข้าไป เพื่อเป็นพลังงานเคมีในน้ำตาลครับ เพื่อเป็นพลังงานเคมีครับ ในน้ำตาลนั่นเอง ในน้ำตาล เพราะฉะนั้นข้อคอควายจึงผิดนะครับ เขาบอกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนผิดครับ มันต้องเป็น กระบวนการดูดความร้อนนั่นเอง เพราะพืชต้องใช้ความร้อน จากแสงอาทิตย์เข้าไปเป็นพลังงานเคมีในน้ำตาล เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อคอควายผิดอย่างเดียวครับ กล่าวผิดจากความจริง ข้อนี้เราได้ความรู้อะไรไปบ้าง สมมติมีสารสองชนิดกันทำปฏิกิริยาทางเคมีกัน ก็สารสองชนิดที่ทำปฏิกิริยากัน เราจะเรียกมันว่าสารตั้งต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ ก็คือผลิตภัณฑ์นั่นเอง แล้วอาจจะมีตัวเร่งด้วย ตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ แล้วก็ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นต้องมีการดูดหรือคายความร้อน อันนี้ เป็น เป็นเหมือนกฎเลยนะครับ คือ ต้องมีจริงๆครับ ถ้าเกิดปฏิกิริยาเคมีแสดงว่าอาจจะดูดหรือคาย คายความร้อนเพื่อที่จะได้สารใหม่ ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพลังงานนั่นเอง แล้วก็การสังเคราะห์แสงก็อย่างที่พูดครับ เพื่อจะต้องดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าไป ก็คือดูดความร้อนนั่นเอง เพื่อไปเป็นพลังงานเคมีในน้ำตาลใช่ แล้วก็อันนี้การเกิดเชื้อเพลิงก็อยากให้เรานึกถึง ตัวอย่างง่ายๆแบบ มีน้ำมันอยู่แล้วเราจุดไฟ แล้วที่ไฟมันติดเพราะอะไร เพราะว่าในในอากาศมีออกซิเจนอยู่ช่วยให้ติดไฟ โอเคครับ มันก็คือมีเชื้อเพลิง ออกซิเจน และตัวจุดประกายหรืออุณหภูมิถึงจุดติดไฟ ครับ และนี่ก็คือข้อ ยี่สิบเอ็ด ครับ